ไม่ไม่ได้เป็นรองมากอย่างที่คิด
แมนยูไนเต็ดนะเออ
อ่าก็ยังพอสู้ได้แล้วก็ที่ผมเห็นนะคือ อาร์เซนอลก็ไม่ได้บทบี้อะไรมากตอนแรก
อืม
คิดว่าแบบ ภาพเกมที่อาร์เซนอลก็บี้ใส่สเปอร์เนี่ย
มันติดตานะเดี๋ยวอาจจะมาเกมนี้อ่า
อ่ามันติดตาคิดว่ามันน่าจะเป็นแบบนั้นปรากฏว่าเวลาแมนยูครองบอลอ่ะอาร์เซนอลก็ถอยเหมือนกันพี่ตุ้ม
อืม
ก็ถอยไปอยู่ในแดน
อืม
นะฮะแล้วก็ปล่อยให้แมนยูเคาะบอลไปเคาะบอลมาเหมือนกัน
ออกทางไหนก็ได้นะเกมอ่ะ
ใช่ใช่
มันเออมันออก
ออกไหนได้
คือมันเออก็พูดจริงๆก็คือมันมันออกได้สามหน้าจริงๆเลยอ่ะ
เสมอก็เอาอ่ะเอา อ่าแต่แต่ให้เอาตอนนี้ให้เสมอให้จบเกมเสมอผมเอานะ
ฮะ โอ้คราวที่แล้วตอนแมนยูนำผมก็ถามว่าเอาเสมอเอาไหมก็ไม่เอาแล้ว
ผมเอา เอาเอาเออไอ้กุยไอ้กุย
อ่า
ไอ้กุยมึงอย่ามึงอย่าปลักปั๊มกู
ไอตอนนำไม่ถามไง
เออ
จบเกมนะครับที่เอมิเรตสเตเดียมก็เป็นอาร์เซนอลนะฮะจ่าฝูง
โอ้โห
บทนะต้องใช้คำว่าบทบี้นะฮะสุดท้ายมาได้ประตูชัยในนาทีสุดท้ายเลย
บท
นาทีที่ เก้าสิบ เลยนะฮะเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไป สาม ประตูต่อ สอง ในเกมที่ต้องบอกว่าอัตราความมันเนี่ย
มาห้าดาว
ห้าดาว
ห้าดาวสำหรับสำหรับสำหรับแฟน ทีมอะไรพี่
สำหรับคนดู
อะไรพี่จอมบอกว่าเดี๋ยวหลังจบเกมจะพูดถึงเรื่อง
เอาไม่พูดละ
ฮะ
ไม่พูดละ
อะไร
ไม่พูดละ
โอ้ตอนแรกว่าจะพูด
ตอนนี้ต้อง low profile ก่อน
ถามถามพี่จอมนิดนึงตอนที่กำลังโดนบทบี้หนักๆนะ
อืม
คิดว่ารอดไหม
คิดว่ารอด
ตอนนั้นคิดว่ารอดเหรออ๋อคิดคิดว่าคิดว่ายังอยู่
อ่าคิดว่ารอดเพราะว่ามันจะหมดเวลาแล้วไง
จะหมดแล้วจะหมดแล้ว
อ่าแล้วก็แมนยูลงไปกองกันเต็มเลย
เออ
ใช่ไหมลงไป ปิดพื้นที่ในกรอบเขตโทษแต่อาร์เซนอลเขา เขาลัดเลาะดีพี่ตุ้มเขาเขาเหมือนพวกปลาหลดปลาไหลเลยอ่ะเขามุดเข้าไปได้จ่ายเข้าไปได้ช่องมีแคบๆก็ทำชิ่งกันเข้าไปสุดท้ายหาช่องเจอจนได้
<laughs> คล่องจริง
ใช่ไหม
พี่ พี่ตุ้มอาร์เซนอลนี่ ดีตรงไหนพี่
เออ
คือมันตอนตอนนี้ถ้าพูดถึงเขาขึ้นชั้นแล้ว
ดีตรงไหน ขึ้นชั้นแล้วหมายถึงว่าเรื่องทุกเรื่องแบบขึ้นไป
มันขึ้นชั้นแล้วเหมือนเปรียบแมนซิตี้แล้วล่ะ
อืม
คือคือในเรื่องของความกล้าเล่น
ครับการเล่นอืม
กล้าเข้าทำ
ครับ
ว่าทุกคนน่ะมันไม่ใช่จะรอแต่เปิดเดียว ใช่ไหมมีหลบมีอะไรทำทุกอย่าง
อ่า
ถึงบอกว่าครึ่งแรกที่เราพักครึ่งเราก็บอกว่า
ครบ
แมนยูต้อง ต้องแก้ปัญหาในเรื่องการที่ ที่เขาไปต่อบอลใกล้ๆใช่ปะคือจะทำอะไรก็ทำจะอย่าจ้องมาก
อ่าเออ อืม อ่าอ่า
ถ้าจ้องมากเขากล้าเปิดกล้าเปิดก็เปิดแล้วมันได้ใจ
นี่ก็ยังครึ่งหลังยังไม่ได้ไม่ไม่ได้วัด
คือเรามันไม่ได้ตัด ตัดอะ
อืม
อย่างซาก้าจับบอลได้เนี่ยลูกชอเขาจ้องจ้องก็กี่ลูกอะที่เขาลากมาในเขตแล้วอะลากเข้ามาแล้วแล้วเปิดโอกาสให้ให้เขาได้เปิดอะ
เออเออเออ เออ อ่า
มันไม่ควรจะควรจะปิดโอกาสเขา
อ่า
ใช่ไหมให้มันถ่ายไปถ่ายมาซะดีกว่าอย่า
อืม
ครับ
ให้มันเข้ามาใกล้ๆเข้ามาใกล้ๆเนี่ยเพราะฉะนั้นปัญหามันอยู่อยู่ตรงนี้ฟุตบอลเวลาก็หาถ้าคุณไม่รู้จักตัด
อืม อืม อืม
ไม่มีใครเข้าเลยไม่รู้จักตัดเลยเนี่ยมันก็ปัญหามันก็จะเกิดเพราะว่าครึ่งแรกเราก็จะเห็นว่าเขาทำไม่ได้เยอะอย่างครึ่งหลังด้วย
อืม
อืม
อ่า
แต่เราก็จะเห็นว่ายังแก้ปัญหาไม่ได้แต่ถ้าถ้าตรงกลางเนี่ยแก้ได้แต่ถ้าลงไปรับใกล้ๆแล้วให้ให้เขาแบบขึงอยู่อย่างเงี้ย
อืม อืม
มันเขาเรียกจะแก้แก้ปัญหาลูกที่โดนบทโดนขึงเนี่ยมันทำไม่ได้
ทำไม่ได้
ใช่
เกมก็เลยออกมาแบบ โดยเฉพาะช่วงแบบสิบนาทีสุดท้ายนี่
อืมยี่สิบ
ยี่สิบนาทีสุดท้าย
เออยี่สิบนาที
ท้ายเลยที่โดนบท
ตั้งแต่ตั้งแต่เจ็ดสิบอ่ะเนี่ยอาร์เซนอลเริ่ม
อ่า
ชัดเลยนะ
เริ่มเขาเรียกว่าบทบทอยู่ข้างเดียวเลยเริ่ม
ชัดเลย
อืม
ขึงแล้วก็กดดันแมนยูทีเนี้ยครึ่งแรกเราบอกว่าแมนยูเนี่ยยังพอสู้ได้
ครับ
พอครึ่งหลังเนี่ยเขาเรียกว่าโงหัวไม่ขึ้นเลย รับอย่างเดียวแล้วก็ไม่มีจังหวะโต้เลยพี่ตุ้ม
เออ
อืมไม่
ให้บอลขึ้นไปข้างหน้านี่โดนเขาเก็บกินหมดเลย
อืม อืม
นะครับแล้วก็ แหมน่าเสียดายคือ คือเหมือนเขาเขา ผมมองนะพี่ตุ้มเราเรามองว่าควรจะเอาเวคฮอร์สออกไปได้แล้วเอาคานาโชมาขู่มั่งเอาแรดฟอร์ดไปทิ้งไว้ข้างหน้าบ้าง
อืม ใช่
อืม
นะเหมือนเหมือนกับเวคฮอร์สเขาเหมือนเขาช่วยเกมรับเยอะ เหมือนกับไอเอริกเทนฮากก็ซื้อตรงเนี้ยคุณกุยว่าให้มาช่วยเกมรับว่าโดนเตะมุมบ่อย
อืมอืม อืม
พอโดนเตะมุมบ่อยให้เวคฮอร์สลงมาช่วยหม่งช่วยอะไร
ก็มงช่วยอะไรเออ
อ่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เอาเฟรดลงมาอีกคนนึงผมสังเกตอะเฟรดอะเขาไปอยู่เอาไปอยู่กับโอเดการ์ด
อ่าเกาะเลยติดเลย
อ่าเอาไปอยู่กับโอเดการ์ดนะแต่ว่าสุดท้ายก็ ไม่รอดอยู่ดี
โอ้โหแต่อาร์เซนอลปีนี้ สุดๆจริงนะครับ อ่าเปิดฤดูกาลมาห้านัดแรกชนะรวดนะ
อืม
อืม
อืมแล้วก็แล้วก็มาแพ้แมนยูไนเต็ดมั้งแล้วหลังจากนั้นก็มามาเรื่อยๆมีสะดุดอีกนิดๆหน่อยๆแค่นั้นเองสองเกม
ใช่ใช่ใช่ ใช่ สม่ำเสมอมากนะฮะคือเก็บแต้มเขาเรียกว่าเป็นกอบเป็นกำได้ตลอด
อ่า
นะเดี๋ยวเรามาดูครึ่งฤดูกาลหลังแต่นะฮะอย่างที่ผมบอกสถิติที่มันผ่านมาเนี่ย ส่วนใหญ่ถ้านำขนาดนี้นำแปดแต้มอันนี้คือตอนนี้โอเคนำห้าอยู่แต่ว่ายังมีในมืออีกหนึ่งนัด
ครับ อ่า
ถ้านำแปดแต้มก็ไม่ค่อยจะพลาดแล้วก็ถ้าเป็นจ่าฝูงในช่วงคริสต์มาส อ่าก็สิบครั้งล่าสุดพลาดแค่สาม
ใช่สถิติมันบอกอย่างนั้น
อืม อืม